อันนี้ก็เป็นบ้านเต่าอีกหนึ่งหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับเต่าเล็กนะ นี่ มีต้นไม้สวยๆด้วย มีอ่างอาบน้ำนะครับ มีต้นไม้ มีบริเวณบ้าน มีห้องนอนนะ ห้องนอนอยู่ข้างในนะ มีห้องนอนให้เขาด้วยนะครับ นะ เป็นไง เดี๋ยวหาของเล่นให้เขาก่อนนะครับ ต้องมีของเล่นด้วย เรียบร้อย ลงไปเลย นี่ก็เป็นบ้านเต่าอีกหนึ่งหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับเต่าเล็กนะ นี่ มีต้นไม้สวยๆด้วย มีอ่างอาบน้ำนะครับ มีต้นไม้ มีบริเวณบ้าน มีห้องนอนนะ ห้องนอนอยู่ข้างในนะ มีห้องนอนให้เขาด้วยนะครับ นะ เป็นไง เดี๋ยวหาของเล่นให้เขาก่อนนะครับ ต้องมีของเล่นด้วย เรียบร้อย ลงไปเลย